สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องพลอยลี่ วันนี้นะคะน้องพลอยนะคะ ก็จะมารีวิว อ๋อ นี่ค่ะ นี่เลยสลามค่ะเพิ่งซื้อมานะคะเพิ่งได้มาด้วย แล้วก็เปิดเล่นไปแล้ว อันนี้ก็เลยอาจจะดูไม่สวยไม่สวยนิดนึงเนาะก็พยายามทำให้มันเหมือนที่สุด อันนี้คือเหมือนที่สุดแล้วค่ะ แต่ว่าที่สุดของที่สุดเหมือนที่สุดคือต้องมีเอนี่โรยค่ะโอเค ไปดูกัน ไปเปิดกันเลย ไป อ่ามาแล้วค่ะ มาเปิดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงลงมาข้างล่าง อืม นี่ค่ะ มาเปิด อันนี้อาจจะเห็นแค่เท้านะคะ ก็ต้องขออภัย นี่อ่ะเปิดแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย ตอนที่พลอยเพิ่งเปิดครั้งแรกอะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะมีปลาโลนาหนึ่งตัว หอยหนึ่งอันนะคะ เราแยกหอยกับแยกปลาโลมาก่อนละกัน เอาหอยออกก่อน โอ้ยโอ้ยอย่าดม อืม อันนี้สั่งซื้อมาจากจีนเลยนะคะทุกคน ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ ลืมนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ โอ้ อันนี้ยังไม่ได้จับเนื้อนะ แค่ แค่แบบ ทำไอตอนที่เปิดครั้งแรกแค่ทำอย่างนี้ นี้มันไม่รู้สึกถึงเนื้อใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วก็ทำให้มันเป็นหน้าเดียวกันเหมือนเดิม นี่ค่ะ เราก็แยก แยกเจ้าหอย อันนี้แยกเจ้าปลามากับแยกเจ้าหอยก่อนนะคะ แยก อืม นะ อันนี้นะคะก็จะมีความ คนเห็นไหมสะเก็ดขาวๆอ่ะ เห็นปะ ก็ไม่โฟกัสว่ะ สว่างสุดแล้วเนี่ย ไม่เห็นเหรอ อ้ายเห็นสิเจ้ากล้อง เออ น่าจะเห็นแล้วสะเก็ดขาวๆอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ ชมพูไม่เกี่ยว ขาวๆอย่างเงี้ย เนี่ย พอเราจับแล้วอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจับ เนี่ย เราจับเนื้อสลาม สลามมันมีทุกที่ ดูดิเนี่ย แล้วมันก็จะเป็นขาวๆติดมืออย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ ติดเต็มเลยอ่ะ อันไม่รู้ว่าสลามที่ประเทศนั้นๆเขาเล่นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ มา แต่เราก็จะมาเล่นค่ะ โอ้โห เนื้อก็ มันก็ดูแข็งๆอ่ะที่แต่ทุกคน พอลองยืดอย่างนี้แล้วมันก็ขาดนะ มา ไอ ออกยากมาก ต้องให้ทุกคนต้องเอาอย่างนี้ให้ได้แล้วก็หมุนอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอจะแคสเต็มเกมต่อนะคะ ชื่อเกมเตียงผีเนาะ อย่าลืมไปดูกันนะ เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้ ขึ้นให้ดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ย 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 ข้างๆเนี้ยเลย แล้วเมื่อกี้เราจะอยู่นิ่งทำไม เพราะทั้งที่เราให้ขึ้นแค่ครึ่งจอแค่ตรงนี้เท่านั้น โอเค ไม่เป็นไร นี่ค่ะเราเอาเอาออกมาแล้วนะนี่ ความยืดอะก็ยืดเท่าไทยแหละ แต่เหมือนจะยืดมากกว่าด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ยืดมากกว่าไทยนะเมื่อกี้ เนี่ย ยืด อืม เนี่ย แล้วเขาก็ไม่มีเขียนบอกเลยนะคะว่าทำมาจากประเทศอะไร อ่ะ เดี๋ยวน้ำพลอยขอ แล้วเนื้อสลามขาดทีอะทุกคน เนี่ยดูดิ เมื่อกี้เนื้อสลามขาดนะคะ เห็นไหมเอ่ยขาวๆ เนี่ยขาวๆตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย ขาดทีก็กระเด็นทีนะคะ ขอไปขอเนี้ยไปแกะก่อนค่ะ เสร็จแล้วเจอกันอีกทีค่ะ ได้เท่านี้แล้วนะคะ เหลือแค่ขอบขอบ เฮ้ย น่าเบื่อทุกคน คนแป๊บนึงนะ อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ อันนี้คือยังเหลือขอบๆอีกนะ อันนี้ยังหนักๆอยู่เลยนะ พอดีเราเอาออกไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคนเนี่ยดูดิ พอเราอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้อ่ะ อันนี้ เออนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อันนี้เข้าจมูก หัวจะปวด หัวอะไรอ่ะ ไม่ดีเลยอ่ะ อย่าไปซื้อทุกคน ซื้อได้ทุกคนแต่ไม่ใช่ว่าแบบ อย่าไปซื้อนะที่นี้คือแบบ ซื้อได้นะ เนื้อเขาอ่ะก็ดีอ่ะก็ดี ยอมรับก็ดีแหละ แต่ มันแบบเอาออกยากนิดนึงอ่ะเนาะ มันแบบเอาออกแบบขนาดแบบเกลี้ยงไม่ได้เนาะ ของประเทศจีนเขาน่าจะเอาออกกันได้ทุกคน ทุกคนดูนี่นะ ดูนี่ ดู ปั้นใช่ไหมวาง อ่ะทุกคนดูไปเรื่อยๆนะ มันจะไม่ไม่ มันจะไม่หล่อนเลย ยังไม่เป็นเลยค่ะทุกคนไอ้ มันไม่หล่นจริงๆด้วย อันนี้ ten สิบนาทีไปแล้ว ten minutes later รอเล่น <laughs> ไม่สิบนาทีนะคะแค่ห้านาที เนี่ย มันไม่ยอมหล่นอะทุกคน เราจะแบบ ก็เนื้อมีความนิ่มอยู่นะ เนื้อนิ่มอยู่นะ ต้องนวดหรือเปล่าเนี่ย มาฟังเสียงดีกว่า เสียงไม่เบา เสียงเบามาก เอองั้นมาฟังอย่างนี้ดีกว่า ไม่มีเสียงคนที่ไม่มัน แล้วอันนี้อันนี้ดีตรงที่ว่ามันไม่ติดมือเนาะ อืม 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 ไม่ยืดเลยอะไม่ดีอะ หมายถึงว่าแบบน้องพลอยไม่ได้หมายถึงว่าแบบเอ้ยไม่ดีนะอย่าไปซื้อนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้หมายความว่างั้นนะคะซื้อได้ทุกคนแต่บางคนอาจจะบอกว่ามองว่ามันไม่ดีเพราะว่าประเทศนั้นๆอาสลามของประเทศนั้นๆนะมันก็อาจจะไม่เหมือนกันอย่างสลามประเทศไทยอ่ะเขาก็ชอบแบบนุ่มฟูใช่ปะล่ะเนื้อยืดใช่ปะล่ะ อืมใช่ไหมประเทศจีนเขาก็อาจจะต้องการแบบปั้นแล้วก็แบบ ปั้น วางแล้วไม่ไม่ยงไม่ลงอะไรอย่างนี้มั้ง น้องพอเดานะอันนี้เดานะ ใครชอบแบบนี้ก็ก็ก็เอาได้นะคนเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเนี่ย ดูดิ ส่วนกลิ่นก็ ทุกคน ทุกคนเคยไอ้นี่ปะ ได้กลิ่นแบบ ยางลบแท่งยาวๆอ่ะที่มันเป็นสีสียางลบสีสีที่จะแบบต้องต่อ ต่อ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอ่ะ อ่ะขึ้นรูปแล้วใช่ไหมเท่านี้เลยทุกคนแบบเนี้ยกลิ่นเนี่ยเท่านั้นเลยอย่างนั้นเลยอ่ะ แต่อันนี้จะมีความกลิ่นกาวๆนิดๆแต่กลิ่นแบบยางลบนั้นเลย ประมาณนั้น อืมเส้นๆทุกคน อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยก็คิดว่าน่าจะพอแค่นี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องพลอยต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ กด subscribe กดกระดิ่ง ติ๊ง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 คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา โอเคนะคะ บ๊าย